โอ้โห นิกกี้อวยพรวันเกิดก้อย ทั้งภาพทั้งข้อความหวานมาก หรือจะมีข่าวดี นิกกี้อวยพรวันเกิดก้อยอรัชพร หวานทั้งภาพหวานทั้งข้อความ ลั่นสินสอดกี่ล้านก็ยอม ขอให้ยิ้มแบบนี้ตลอดไป เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ดีกรีความหวานพุ่งไม่หยุดแล้วสำหรับคู่รักอารมณ์ดี นิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพร ล่าสุดทั้งสองคนเพิ่งเกี่ยวก้อยไปทริปยุโรปด้วยกัน ซึ่งทริปนี้มีความพิเศษสุดๆ ที่มีคุณแม่ของนิกกี้และก้อยมาร่วมแจมด้วย เรียกว่าเป็นการเที่ยวที่อบอุ่นสุดๆ เพราะใกล้จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือเปล่า จากภาพหวานๆของนิกกี้ที่ลงในอินสตาแกรมเป็นการอวยพรวันเกิดให้กับก้อยอรัชพร ภาพวาดสวีทโรแมนติกแล้ว ข้อความนั้นหวานมากกว่า โดยเจ้าตัวได้เขียนไว้ว่า Happy Birthday at ก้อยยอง นางสาวอรัชพร โภคินภากร ขอให้น้องเป็นลูกที่น่ารักของครอบครัวน้อง เป็นเพื่อนที่ดีของแก๊งแบบนี้ตลอดไป แล้วเราทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยวกันอีก ก่อนจะปิดท้ายว่า เฮ้อรัชพร ถ้ายิ้มแบบนี้ทุกเดือน สินสอดกี่ล้านพี่ก็ยอมขอพร ด้านก้อยหลังจากที่อ่านข้อความอวยพรหวานๆแล้วก็คอมเมนต์กลับว่า ขอบคุณที่เป็นแฟนที่น่ารัก สินสอดไม่เป็นไรจ้ะ จุ๊บจุ๊บฮ่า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 ปอลอเราฟังเพลงพี่นิกกี้ด้วยกันนะคะ หลายคนก็แอบลุ้นว่า หรือว่าทั้งคู่กำลังวางแผนเตรียมเข้าพิธีวิวาห์กันแล้วหรือเปล่า อยากเห็นงานแต่งแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพนิกกี้ณฉัตรก้อยยอง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ